สวัสดีทุกคนจ้า เก็บผักทำกับข้าว บ้านเรามีคลังอาหาร ผักปลอดสารดีต่อสุขภาพ นี่คะน้าเม็กซิโกต้นไชยาต้นผงชูรส หรือมะละกอกินใบ ตัดกิ่งปักชำติดง่ายด้วย แล้วก็ผักเป็ดญี่ปุ่น นี่ก็ตัดกิ่งปักชำติดง่าย อันนี้ก็อ่อมแซบตำลึงหวานเบญจรงค์ห้าสีหรือบุษบาริมทาง อันนี้ก็ตัดกิ่งปักชำติดง่าย เพราะรากเขาจะงอกตามข้อ เนี่ยบำรุงร่างกายบำรุงสายตากัน กินผักปลอดสารมาดีตรงนี้แหละ ร่างกายไม่สะสมสารพิษ มันทำให้สุขภาพเรา ดี คืออยู่บนโลกนี้ได้นานกว่าคนอื่นเขาหน่อย <laughs> แต่อย่าลืมไปตรวจสุขภาพร่างกายกันให้ดีๆนะจ๊ะทุกคน เพราะว่าไม่มีใครรู้ ว่าร่างกายเราอ่ะ มันมีโรคอะไรที่มันแฝงอยู่ เพราะฉะนั้นต้องหมั่นไปตรวจสุขภาพ อย่าคิดเองเออเองว่าร่างกายเราดีแข็งแรง ไม่ต้องไปตรวจก็ได้ มีอาการเวียนหัวนิดหน่อย อาการปวดต้นคอปวดนู่นปวดนี่ ตาพร่ามัว อยู่ดีๆ มึนหัว ต้องไปตรวจสุขภาพ พยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้นะจ๊ะ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนเลย ไม่มีจริงๆ ชีวิตยังมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะ ทุกช่องให้ความรู้ เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้อง ไปกดติดตามช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่อง เพราะทุกช่องเขาให้ความรู้ใหม่ๆ กับคนรักการปลูกมากมายทีเดียว เราเองก็นี่ได้ความรู้ใหม่ๆ ได้ความรู้ในการดูแลพืชผักให้เขียวสดงดงามแข็งแรงปราศจาก แมลงรบกวน ปราศจากโรคต่างๆ เพราะเราไปศึกษาหาข้อมูล ใน จากเพื่อนๆที่ทำเกษตรอินทรีย์ เกษตรปลอดสารทำให้เราได้ความรู้แล้วก็มาดูแลพืชผักสวนครัวของเราได้เป็นอย่างดีมา เขียวสดงดงาม โอเค ไปแล้ว เดี๋ยวอัดคลิปสั้นด้วยนะเนี่ย ดูแลสุขภาพคุณด้วยนะจ๊ะ แค่นี้นะ